หลังจากที่ฟุตบอลนับเริ่มจะเตะกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบุนเดสนะพรีเมียร์ลีกก็จะกลับมาเตะในเดือนหน้าอาจจะนะ แล้วก็มีซีเรียอานะลาลิก้าแล้วก็ข่าวเนี้ยมันเกี่ยวอะไรกันไม่เกี่ยวนะ <laughs> มาซึ่งในคลิปนี้เองนะผมจะมาพูดถึงประเด็นเป็นข่าวนั่นเองนะที่ว่าในตอนนี้สื่อจากฝรั่งเศสนะรายงานว่าพอป็อกบาใกล้จะไปยูเวนตุสแล้วนั่นเองนะแค่ข่าวนะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยพี่มันเป็นไปไม่ได้หรอกป็อกบาเนี่ยมันอยากจะอยู่แมนยูต่อไปนะ แต่ถ้าว่าอ่ะมาลองฟังกันแป๊บหนึ่งเป็นแค่ข่าวนะซึ่งผมเองเนี่ยไม่ได้อยากจะแบบเฮ้ยป็อกบาแม่งจะย้ายทีมไปแน่นอน มันก็ไม่ใช่ แล้วก็เลกิฟนะสื่อฝรั่งเศสรายงานข่าวว่าพอป็อกบานะใกล้จะบรรลุข้อตกลงที่จะกลับมายูเวนตุสอีกรอบหนึ่งแล้วนั่นเองนะเป็นการที่ยูเวนตุสนะยื่นอาเดรียง ราบิโอที่เป็นมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสจากทีมตัวเองเนี่ยบวกเงินแลกพอป็อกบาของแมนยูนั่นเองนะครับส่วนเงินก้อนนั้นเองเนี่ยประมาณ แปดสิบสาม ล้านปอนด์นะแปดสิบสาม ล้านปอนด์นะบวกราบิโอแลกพอป็อกบาซึ่งผมฟังแล้วก็แบบเฮ้ยเลกิฟเป็นไปได้ไหมอ่ามันก็พอจะมีมูลนะพอป็อกบาเนี่ยเขาก็มีแบบมีให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ในเชิงที่แบบเฮ้ยผมเนี่ยอยากจะหาความท้าทายนะแต่ความท้าทายของคุณเนี่ยมันจะเป็นการกลับไปทีมเดิมหรือไม่ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับแล้วก็ความท้าทายเนี่ยมันอาจจะเป็นการพาแมนยูไนเต็ดกลับไปเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งพอป็อกบากับยูเว่ได้ทั้งแชมป์ลีกแชมป์บอลถ้วยยกเว้นเพียงแค่เออ ยู ซี แอล นะครับที่เหลือเนี่ยป็อกบากับยูเว่กวาดมาแทบจะเรียบแล้วนะครับแต่ป็อกบามันมันทำอะไรได้เยอะอะเออในทีมเรานะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้แฟนบอลเนี่ยอาจจะมีการประนามอาจจะมีการไล่ป็อกบานะครับซึ่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยผมก็เริ่มจะเห็นใจป็อกบานะครับที่ว่ากูอุตส่าห์สู้กับทีมอยู่สู้เพื่อทีมทำอะไรเพื่อทีมเนี่ยแต่แฟนบอลบางคนของแมนยูนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะรอไม่ได้อะแบบเฮ้ยมึงย้ายมาแพงนะแปดสิบเก้าล้านปอนด์ที่แมนยูควักมาเนี่ยมันไม่คุ้มค่าตัวเลยเดี๋ยวมึงก็เจ็บเดี๋ยวมึงก็ทำอะไรแบบเล่นยากบ้าตัดผมซึ่งผมมองแล้วนะว่าเฮ้ยป็อกบามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะเว้ยแต่เพียงแค่ว่าก่อนหน้านี้แมนยูนะครับมันไม่มีใครเลยอ่ะที่จะมาหนับหนุนป็อกบานะครับในเรื่องของการเล่นเพราะดูกองกลางเราครับมีโอ้โหลินการ์ดเปเรล่าที่เป็นกลางรุกแล้วป็อกบานะแม่งต้องแบกแบกเกมรุกสร้างสรรค์เกมวางบอลยาวแม่งคนเดียวแล้วลองคิดดูกันนะพอเจ็บไปปุ๊บฟอร์มทีมแย่ในช่วงต้นต้นฤดูกาลนะครับแฟนผีแม่งก็หาแพะและป็อกบาคือหนึ่งในนั้นนั่นเองผมมองแล้วก็แบบมันก็ไม่ควรจะไปโทษเขาขนาดนั้นจริงๆนะเว้ยเพราะว่าขุมกำลังเราในตอนนี้นะครับมันมีบรูโน่ แฟร์นันด์สมาแล้วแล้วมาลองดูกันนะพอลีกเปิดปุ๊บพอป็อกบากับบรูโน่ แฟร์นันด์สมันจะเป็นยังไงแล้วก็ถ้ามัน work ไอคนที่ไปด่าป็อกบาคนที่จงเกลียดจงชังนะมันก็จะหน้าแหก ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้จะแบบเฮ้ยกูเก่งนะกูแบบเฮ้ยป็อกบาแม่งต้องอยู่ต่อดิมันก็ไม่ใช่นะแต่เพียงแค่ว่าผมเห็นว่าลาบิโอเนี่ยมันยังทำอะไรได้น้อยกว่าป็อกบานะซึ่งผมเองเนี่ยไม่ได้แบบติดตามยูเว่ไม่ได้ติดตามเออฟอร์มลาบิโอถึงขนาดที่ว่าผมเนี่ยเป็นเซียนของยูเว่ประมาณนั้นมันก็ไม่ใช่นะครับแต่ถ้าว่าผมเองเนี่ยดูป็อกบามาเยอะมากนะครับในกับแมนยูเองคุณลองดูกันนะไม่ว่าจะเป็นคลาสมันได้กับทีมเราเนี่ยถ้าแมนยูแบบเอาเงินแล้วก็ลาบิโอมานะคงจะแบบต้องรอการปรับตัวต้องรอลาบิโอเนี่ยปรับตัวกับทีมอะไรอีกเยอะแยะนะถึงแม้ว่าลาบิโอมันจะอายุน้อยก็จริงนะแต่เพียงแค่ป็อกบามันของจริงนะครับเล่นได้ทั้งตัวรุกตัวกลางแล้วก็ตัวตัดเกมก็พอจะได้อยู่นะครับแต่ลาบิโอเนี่ยมาเล่นได้ไม่ค่อยได้เท่าป็อกบาจริงๆเฉพาะแค่ตอนนี้นะครับไม่ใช่ผมเนี่ยจะแบบปรามาสว่าลาบิโออนาคตเขาจะทำอะไรไม่ได้จะเป็นนักเตะธรรมดามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่เพียงแค่ว่าณตอนนี้มันเป็นยังไงป็อกบามันยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมเลยเชียร์ให้ป็อกบานะอยู่กับทีมต่อไปแล้วก็ทำการต่อสัญญาแม่งไปเลยนะเพราะว่าในตอนนี้ป็อกบาสัญญากับทีมเหลือเพียงแค่ไม่กี่ปีนะปีสองปีเท่านั้นเองมันควรจะต่อนะ <laughs> แล้วก็ถ้าเรานะเห็นป็อกบากับบรูโน่ เฟร์นันด์สเล่นด้วยกันเนี่ย ไว้ลองดูกันนะว่าป็อกบากับบรูโน่ เฟร์นันด์สมันจะเข้าขากันหรือเปล่านะครับมาดูกันเลยมาซึ่งสรุปเลยนะคือผมคิดว่าลาบิโอกับป็อกบาแลกกันบวกเงินแปดสิบสามล้านปอนด์เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะคุ้มนะครับถ้าเสียป็อกบาไปนะลาบิโอคงจะทำอะไรได้ไม่เท่าป็อกบาจริงๆนะเพราะมิดฟิลด์เรามันเริ่มจะลงตัวแล้วใช่ไหมถึงแม้ว่าเงินก้อนที่เออแปดสิบสามล้านปอนด์นั้นนะครับจะไปโปะซื้อซานโชจะเอาไปซื้อแจ็คกรีลิชมันก็ได้อยู่นะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะคุ้มทุนถ้าเราเสียป็อกบาไปอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะเออเช่นเดิมนะครับก่อนจากกันไปเหมือนเดิมนะฝากกดไลค์แชร์กดแชร์ใครชอบใจเนี่ยโปรดกดติดตามให้กันด้วยเด้อส่วนในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ